มาเด้อพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ <laughs> มา จ้วงเถอะ
ไปดี
มะม่วง
นายแจก
เขาเรียกว่าจิ้มอะไรขึ้นแบบนี้ จิ้มปลาร้าแจ่ว แจ่วปลา จิ้มแจ่วแล้วเนาะ เรียกแจ่ว
โอ้ย ดูแม่คำดู ต้องแลบลิ้นนะ ไม่แลบลิ้นไม่ได้ฟิล
เปิดน้ำทิ้งมา
มันคืออะไรตรงนั้น สายยางเหรอ
ใช่
โอ้ย ร้อนเหมือนกันเนี่ย
ใส่ข้าวคั่วสักหน่อย ใส่ท่อไอ้นั่นเหรอ
มันรุดเนี่ย
ใช่ บอกลุงแก้วว่ามันรั่ว
แสดงว่าลุงแก้วเสียบตรงนั้นเมื่อกี้
มันรั่วหรือเปล่า แสดงว่าหนูกัด
ตรงไหนก็ขาดหมดทั่วสวน ไปไหน หิวนี่ เป็นไง
แซ่บเลยเด้อ อะไรลูก อันนี้ม่วงต้นไหน
หน้าบ้าน น้ำมันยายยวนอะ ที่เธอว่ามันต้มอร่อยอะ
ไอ้น้ำดอกไม้สีทองเปล่า
มันไม่ใช่น้ำดอกไม้ มันเป็นน้ำม่วงมันอะ แต่ว่าพอสุกแล้วมันเละ
ไม่มีสิ
หน้าบ้านเองนะ ไม่เจ หน้าบ้านยายยวนที่สามต้นที่เธอปลูก
โชว์นั้น
ไม่ใช่โชว์นั้น โชว์นั้นไม่เป็นแบบนี้ ไม่รู้ชื่อ
ไม่กินหรอเนาะ
กินต้มอร่อยแต่ว่ากินสุกไม่อร่อย แต่เธอพากินปีกไก่ ที่กินน้อย กินน้อยๆอร่อยนะ
ม่วงสามตึก
เออ นั่นแหละ คือว่าทางตึกน่ะ
อร่อย กินส้มอร่อย
กินส้มอร่อยแต่มันสุกไม่อร่อย เละ
ล้ำขนาดเจ้า น้ำปลาร้าบองแตนเด้อ 1 โลส่งฟรีจ้ะ ร้อนค่ะ ตอนนี้อยู่พี่พบพรโฮมสเตย์นะคะ ใครจะมาเช่าห้องพัก มาได้เลยเด้อ ไม่ยกเข้ามาสวัสดีค่ะพี่หมวย
พี่หนึ่งใช่ไหมพี่หนึ่งมาดีค่ะ มาเด้อมาเด้อ น้องค้างเป็นไงออกจากโรงพยาบาลยัง
ยัง น้องคังไม่สบาย
ยั่วน้ำลายตอนบ่าย
ใครที่สั่งน้ำปลาร้าวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คส่งให้เลยนะคะ สั่งมาเลยเด้อ1 โล 660 บาท ส่งฟรี พื้นที่ปกติ
อืม
แซ่บแบบ อ๋อน้องคังออกโรงพยาบาลพรุ่งนี้
ตัวไปให้ตั้งนานจนมะม่วงเริ่มเหี่ยว นี่ผมอร่อยจริงต้นเนี่ย มะม่วงเนี่ย
มองตึกเอาแนวไว้
ต้องถามต้น ยกต้นเลย แต่คนอยากกินส้มไปเราไม่อร่อยดอกทุกน่ะพอทุกพวงเต้นไม่มีใคร
กำลังกินต้มเลยเหรอ
อืม
ถ้าปล่อย
ทำงาน
เขาพักแล้วไม่อร่อย กระพวงเขาพัก
ถ้าเขาฟังเดี๋ยวมันตึ๊บเลยอ่ะ แต่ว่าพอทุกมันเลน
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม แต่ถึงต้นมันกรอบ
คนเฒ่า คนเฒ่ากินก็เข้ากับที่อร่อยด้วยกันเลยแหละ
ต้นกินส้มน่ะมันกรอบเนื้อมันน่ะ
อืม
คือเบาไตน่ะ
อืม
คือมองเบาไต เธอเป็นอะไรเธอลองไว้เหมียวเหมียว
หิวเนี่ย
อืม
หวานไม่กินเหรอลูก
บ่ค่ะ
อืม
หวานมันต้องไอติม
ลดความอ้วน
เอาค่ะแม่ยก แม่ยกมาเหรอคะเย้
ก็เอาไหลโมงมีเห็นด่าดอก
อะไร แม่ยกมาใช่ไหมคะ หนูกำลังจะตัดสินใจย้ายมาอยู่กลับมาอยู่บ้านฟูจิอยู่เนี่ย แม่ยกไม่ยอมมาเช่า เดี๋ยวผู้ชายมานอนกก150 คน นี่คือคำขู่ ไม่ขู่จริงด้วยถามพี่หมวยโอเคนะ ไม่ขู่เล่นพูดผิด ขู่จริง พี่กานาลงค์ อร่อยมากค่ะ
150 คนให้เขาให้เงินเดือนเดือนละหมื่นก็พอ
เฮ้ยเอา5,000พอ
ไปทำรายการ
<laughs> แล้ว 150 คน อืม เนาะ
ให้ผัวให้เงินเดือนเดือนละ15,000ต่อคน
ชี้ช่องรวย
ที่ต้องรวย
กินปะล่ะอ่ะ
มันอยากกะที่เลี้ยงเขาหรือว่า150
มันเงี้ยวเงี้ยวแต่ไม่กิน
โอ้ย
อ่ะ
เพชรนี่หว่า เป็นดาวเลยดาวเว้ย
อ่ะหนู
มันขาดความอบอุ่น มันค่อยเป็นคนมาหามัน ใช่ไหม ขาดความอบอุ่นใช่ไหม
อยู่ได้กับจิ้งจกตุ๊กแก
ไอเหลือมในสวนน่ะกินตั้งไร
มีแต่เหลือมที่กินมัน
เพชรอะ ลองยังได้จะกินด่าได้
ไม่กินนั่นก็เลยลองกันเลย
ลมตะโคบนี่คือเตียนจ้อยวะ
เด่นอ่ะ
ตัดไอ้หมุนต่ำๆออกเนาะ
นี่ก็ตัดกิน รอบเดียวเพิ่งตัด
มันงุ่มลงมา ตัดแบบเลย ขนาดน้องเองไม่ขนาดตัดนะก็บอกแกก็เข้าไปเย็นจ้อย น่ากระโดดน้ำเนาะแต่ไม่กล้าเว้ยกลัว
ว่าทำไมตัวใหญ่ปะเนี่ย
กลัวจมน้ำตาย
ตายกระเพรารักวัดอยู่กัน
เกิดรอยอืดทำไง แต่เห็นน้ำเราอยากเล่นอยากเล่น
ของคำ
วุ่นวายเหรอวุ่นวายเหรอนะเขาเหรอ
ลองทำไม
วุ่นวายเหรอนะเขา คิดถึงเขาไง มันคิดถึงอะเถอะ มันไม่ได้อยู่นะ ไปอยู่ไหนมาไม่มาหาฉันว่ะ ไม่เห็นหน้าสักที
ขอบคุณค่ะคุณอภิวุฒิพงษ์พา กดสั่งกล้วยไปขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเพื่อน ยายหมุน
อ๋อแกชื่ออภิวุฒิ อยากจะแกเพียงเงินไม่รู้จักถึงจริงๆจำก็ไม่ได้ เขาเร็วอะไรก็ลืม
1 โล 660 บาทค่ะกดตังค์เลยค่ะ ทักข้อความเลยค่ะ
ว่าคือกินคนเดียวเมื่อจันทร์จริงเลยนะว่า <laughs> ว่าตอนแดดร้อน
พี่แอนเอาไปใช้สักโหลไหมคะ660 บาทส่งฟรี
ส่งรายละเอียด
ทองคำเดี๋ยวด้วย
เขาบอกว่าถ้าได้เป็นจริงคุณอยาก เลยก็จะได้จบ พอเขาบอกว่าไม่มีโรตีเพิ่มเสียงเลยส่งที่อยากไปเคลียร์เขาบอกว่าอยาก
ดูมันดูมัน
รายละเอียดแล้วก็ของเขาทางด้านน้ำไป
เอ้ย จะปีนคอเลยเนี่ย
ดูมัน
ว่าเขาอยากได้โรตีประมาณเท่าไหร่
ไอ้หน้ามึนใหญ่
ค่ะ
ไอ้หน้ามึนใหญ่
ขึ้นคอเลยเด็ อ่ะอย่าขึ้นไป เออ
เห็นตูดเลย ตัวตูดเขาเลยนี่ ตัวตูดเขาเลยนี่ วุ่นวายอะไร ขาดความอบอุ่นนะเนี่ย
กีติทัศน์ อยู่โคราชทำไมไม่มานอนห้องพรโฮมสเตย์ หนูน้ำใส่แม่นะลูก
เอามีขวดนึงบังได้อันนี้
ไม่ใช่หนูกัดนี่ อุ้ยหนูวิ่งเต็ม มันกัดกินน้ำวะ น้ำในบ่อมันบอกขี้ข้านลงว่ะ
อืม ดูดู แซ่บ
ที่กินหนาได้นี่มึงลองฮะ ที่กินหนาได้นี่มันเปรี้ยว มันไม่ใช่ขนม
เลขานายกคะน้ำปลาหมดยังคะสั่งไหมคะ1 โหลฮัลโหล ตอนนี้กระตังถามไม่ตอบจ้าพี่สาวโอเคโอเค ให้เวลามันหน่อย พี่ตั้ม พี่นภาพัฒน์ น้ำปลาขวดละ55จ้ะ สั่งซื้อ1 โหลส่งฟรีค่ะ660 บาท
อุ้ยแตก เอ้ยมันแก๊งมันโต๊ะเลยว่ะ
สรุปดี
สรุปดีได้ยินเสียงน้ำมีแรง แดดร้อนๆแล้วอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆเนาะ
พิกัดร้านเหรอคะ แค่ search ชื่อคำว่าพบพรโฮมสเตย์ขึ้น
หมดจริง <laughs> หมดจานโคโล
มาพักผ่อนที่พบพรโฮมสเตย์ค่ะ ปลูกต้นไม้ค่ะ ตอนนี้ที่สวนกันมะม่วงกำลังออกเต็มเลยค่ะ ลิ้นจี่ออกเต็มเลยลิ้นจี่ แซ่บแซ่บน้ำปลาร้านี่นะ ใครไม่ซื้อจะเสียใจ เจ้าต้องเปิดใจชิมเด้อ ขวดละ55 บาททำจากปลากระดี่ล้วนนะคะ ไม่มีปลาอื่นผสมเด้อแซ่บแซ่บไม่มีความเหม็นคาวเลย
อร่อยของแท้
ปลาส้มหมดค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำปลาส้ม ต้อง pre-order น้ำพริกถ้วยหนึ่งก็จิหมด ไปดูคอนเสิร์ตที่วัดสุขารามสามแยกสนุกมากจ้ะขอบคุณค่ะคุณพี่ นุจรีน้ำปลาร้าหมดยังคะหนึ่งโหลส่งฟรีนะเจ้าคนสวย โอเค เดี๋ยวไปทำสวนต่อก่อน เดี๋ยวมานั่งไลฟ์สดใหม่ ใครที่สั่งน้ำปลาร้าวันนี้ ส่งให้พรุ่งนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คส่งให้นะจ๊ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ